อากาศยามเช้าๆก็ จะเป็นแบบนี้ โอ้ย ก็จะมี ชาวแก๊ง เดิน ที่นี่ก็จะมี พวกเทนนิส บาส อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย โอเค ไปวิ่งก่อนแล้วคือยายก็ <laughs> เดินไม่รอเดินอย่างไว นี่นี่จ้ำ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  เจ็ดสิบเก้าแล้วนะจ๊ะ จ้ำใหญ่จ้ำจ้ำ ใส่หมวกด้วย จ้ำ เอ๊ะ ตอนนี้เราก็วิ่งประมาณ สองกิโลกว่าละ เหนื่อยมาก อันนี้ก็จะอยู่ จะมีแก๊งผู้สูงวัย อันนี้คือผู้สูงอายุหมดเลย เขาแบบว่า จะมากันตั้งแต่ประมาณ ตีสี่ แบบนี้บรรยากาศ ตรงนู้นที่วิ่งผ่านมาก็จะเป็นบ่อน้ำบ่อปลา อะไรประมาณนั้น ถ้าใครอยู่แถวสายสองก็คือมาวิ่งได้เลยนะคะคือ ก็โอเคดีอะแต่ระยะทางมันแบบ ใกล้ไปหน่อยว่าเราเคยวิ่งแบบรอบหนึ่ง สามโลอะไรอย่างเงี้ย พอมาเจอรอบสั้นๆแบบ รอบหนึ่งเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยมันก็ รู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้ว แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุก็โอเค ถือว่าในระยะใกล้ๆ ก็จะมี คล้ายๆกับตีเทนนิสแต่ไม่รู้ว่าอะไรอะ เนี่ยตีอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไร ข้างหน้าจะเป็นสนามบาส ไปก่อนนี่ยายก็เดินอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็เป็น สนามบาส อันนี้เป็นพวกวอลเลย์ อันนี้ก็อย่างที่ ที่บอกเลยตีอะไรก็ไม่รู้อะ คุณลุงอยู่ดิ อันนี้ จะมีบาสให้เล่น อ่า ช้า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 ๆเออ สิบครั้งช้าช้า
พอละสิบครั้ง มาสิบห้าแล้ว
สามเซต สามเซตสามเซต
สามก็แบบ
สามรอบอะพัก รอบหนึ่งพักสักหนึ่งนาที แต่เราเล่นไม่พักเลย อ่ะเล่นเก่งเงี้ยดู
นี่ก็มาเล่นมันไม่นี้
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช้ได้พอ
แต่นี่โอ้โหอย่างเงี้ย
ไปไหนอีก
ยังไม่ได้เอาเลย
อันนี้เล่นยังไง โอ้โห ระวังระวัง
เออไปไงวะ
เอา
ทำไมมันไม่ไป
เราก็คิดว่าเล่นเป็นวะโท
เอ้ยมันเคย ออกได้มามันไม่ออกคราวนี้
มันเล่นยังไงไม่เคยเล่นกันเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ไม่ปกติมันเล่นยังไงอะ
นี่นะมัน
เหยียบข้างหลังเหรอ
เออ
ไม่ใช่ เล่นยังไงอะไม่รู้อะ ไม่รู้อะเปลี่ยน
เวลาขึ้นมาแล้วมันต้องโยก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 นะ
มันคนละเครื่องเล่นกันหรือเปล่า มันคนละอันกันหรือเปล่า อันนี้หรือเปล่าที่ยาย อันนี้หรือเปล่าที่ยายถีบแล้ว แล้วก็ออกกำลังแขนอะไรเนี่ย
ให้ตีขา
เอาเช้า โอ้ให้ถ่ายด้วยโอ้โห เขาบังคับให้ถ่ายด้วยอะ จะเป็นยูทูบเบอร์ให้ถ่ายอะ โอเคเดี๋ยวเปิดช่อง YouTube
โอ้ย คนอายุเจ็ดสิบแปดจะแปดสิบปีมันฟิตเล่นอีกได้ไงไม่รู้บอก
โอ้โหโปรโมทอีก
เก้า สิบอ่ะ สิบแล้วเอาสามสิบใช่ไหม
สามสิบ เดี๋ยวยายเล่นไปก่อนนะ
ยายไปยกคนนั้นใช่ไหม ยก นี่นี่เล่นนั่นนี่ เหลืออีกสิบ
ช้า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 
เมื่อยแล้วเพลียขาแล้ว
เดี๋ยวยายเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวมา